ครับแล้วนี่ก็คือ สามต้นไม้นะครับที่เราไม่ได้ปลูกนะแล้วมันเป็นต้นไม้ที่ขึ้นมากับสวนเรามันไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรต่อสวนเลยนะมีแต่ทำให้สวนเรานะครับ drop ลง drop ลงนะครับ สวัสดีครับวันนี้ทุกท่านก็พบกับช่อง Boontum coco กันนะครับวันนี้เราจะมาทำการนะครับตัดต้นไม้ที่ไม่พึงประสงค์ออกจากสวนเรานะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าคนที่ทำไร่ทำสวนนะครับมักจะเจอไอ้ต้นไม้สามประเภทนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าไอ้ต้นไม้สามประเภทนี้มันคืออะไรไปดูประเภทที่หนึ่งกันเลย เจอปุ๊บก็ไม่ได้ปล่อยไว้ธรรมดานะตัดทิ้งแม่งเลย และสำหรับต้นไม้ประเภทแรกที่เราได้พบเจอบ่อยนะครับนั่นก็คือต้นงิ้วนะครับนี่นะอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับมันอยู่ด้วยกันนะครับสองต้นเลยนะอันนี้ก็ ตัดไปตั้งหลายรอบแล้ว ก็แตกใหม่แตกใหม่สักทีงวดนี้เอาเลื่อยตัดไม้มาตัดดูสิมันจะอยู่กับเราเปล่า มันยังจะอยู่อีกไหมไปเริ่ม เลื่อยตัดไม้ควันมันจะออกเยอะหน่อยนะเพราะมันผสมตะลุกเยอะ เฮ้ย ก็นี่ก็เป็นโคนของต้นงิ้วนะครับผมจะทำการ บากเป็นร่องอย่างนี้ไว้นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อผมจะเอาเกลือนะครับที่เอาไว้ใส่มะพร้าวนะครับมาโปะอัดไปเลยนะครับเพราะว่าไอ้ต้นไม้พวกนี้นะครับถ้าเราตัดเฉยๆมันก็ยังไม่ตายนะครับเดี๋ยวมันก็แตกออกมาใหม่นะครับถ้าเราเกลือนะครับโปะอัดไปเลยนะครับมันจะไม่ชอบความเค็มครับเดี๋ยวมันก็จะตายนะครับก็เป็นต้นไม้ประเภทแรกที่เราได้พบเจอบ่อยนะครับนั่นก็คือต้นงิ้วนะครับแล้วมาดูต้นไม้ประเภทที่สองกันเลยว่ามันคืออะไรโอ้ยมืดมากเลยตอนนี้ดำแล้วยิ่งดำอีก ครับแล้วเราก็มาดูต้นไม้ประเภทที่สองนะครับที่เราไม่ได้เป็นคนปลูกแล้วมันขึ้นเองนะแล้วมันก็ไม่ดีต่อ ส่วนของเราด้วยมันคือต้นโพนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี้ครับอันนี้คือต้นโพนะมันโตขึ้นมาเองนะโดยที่เราไม่ได้ทำการปลูกนะครับมันขวางทางมากเลยตอนนี้เป็นตอใหญ่มากเราจะต้องทำการตัดมันทิ้งนะเดี๋ยวผมจะตัดมันให้เหมือนกับต้นงิ้วเลยเอาให้แบบ ไม่ให้เหลืออะไรเดี๋ยวเอาเกลือมาโปะอีกทีนึงเดี๋ยวเราไปตัดกันเลยผมทำไมพูดขัดขัดขัดไปเริ่มกัน ครับก็ผมจะทำการตัดต้นโพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างตัดครับผมจะทำการบากเจ้าตัวโคนมันทุกต้นเลยนะครับเพราะว่าเราจะทำการนะครับนำเกลือมาใส่นะถ้าเราตัดเฉยๆนะต้นไม้อย่างนั้นมันก็ไม่ตายเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่แต่ถ้าเราเอาเกลือไปโปะมันนะครับต้นไม้พวกนี้มันไม่ชอบความเค็มนะครับพอมันโดนความเค็มไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะแห้งเกลาะตายมันไปเลยเดี๋ยว เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผมจะไปพาไปดูต้นไม้ประเภทที่3ที่เราพบเจอบ่อยอันนี้เจอบ่อยมากจริงๆเลยหน้าสวนผมเนี่ยผมตัดไปทั้งหมดเนี่ยเกือบ100 ต้นเลยนะไปดูไอ้ต้นนี้มันคือต้นอะไรกัน นี่นะเดินมาไม่กี่ก้าวก็เจอแล้วครับไอ้ต้นนี้มันขึ้นกันเยอะมากเลยกับสำหรับสวนผมนะก็ไอ้ต้นนี้นะครับมันมีชื่อเรียกว่าต้นปอกระสานะอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับนี่ครับ รูปร่างลักษณะหน้าตามจะเป็นอย่างนี้นะตอนนี้มันขึ้นอยู่กับต้นส้มโอนะแล้วมันก็ขึ้นอยู่ตรงโคนเดียวกันเลยโอ้ทีนี้ส้มโอผมไม่โตเลยนะครับไอ้ต้นปอกระสาเนี่ยเป็นต้นไม้อันดับหนึ่งนะครับที่เราได้พบเจอบ่อยมากที่สุดมากกว่าต้นงิ้วหรือว่าต้นโพอีกนะไอ้ตัวต้นพวกเนี้ย ปล่อยไว้ไม่ได้ตัดทิ้งแม่งเลยไปเริ่ม ครับแล้วนี่ก็คือ สามต้นไม้นะครับที่เราไม่ได้ปลูกนะแล้วมันเป็นต้นไม้ที่ขึ้นมากับสวนเรามันไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรต่อสวนเลยนะมีแต่ทำให้สวนเรานะครับ drop ลง drop ลงครับไอ้ต้นไม้สามประเภทนี้นะครับที่เราพบเจอบ่อยนั่นก็คือต้นงิ้วต้นโพแล้วก็ต้นปอกสานะครับเจ้าตัวสามต้นนี้นะครับมันมาได้อย่างไงนะครับมันมาจากขี้นกนะฮะ โดยรวมนี้ทั้งหมดเนี่ยที่มันโตมาเนี่ยมันมาจากขี้นกทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่านกนะครับมันไปกินแมลงมาลงเมล็ดพวกมันนะแล้วก็บินมาอยู่ที่สวนผมแล้วก็มาคงมาขี้ครับขี้เสร็จปุ๊บไอ้พวกนี้ก็โตโตเสร็จ เป็นไงล่ะ มันก็ทำลายพวกต้นไม้ของเรานะครับ เราต้องทำการตัดนะครับ อย่าทำนิสัยอย่างผมนะครับ ผมก็บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าผมก็ปล่อยให้มันโตขนาดนี้เพราะเราไม่ได้สนใจนะ พอเราสนใจทีนึงเราต้องมีเลื่อย ในการตัดของพวกมันนะก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่องของ Boontum coco ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมจะทำการไปตัดไอ้ต้นไม้สามประเภทเนี้ยข้างในสวนเนี่ยมีโคตรเยอะ50-60 ต้น เดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดกันนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ